โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในกัมพูชานะคะ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเขมรแดง อืม มันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เราจะมาดำดิ่งหาคำตอบกันค่ะ จากบทวิเคราะห์หลายชิ้นที่เรามีอยู่ ภารกิจของเราก็คือเอ่อแกะรอยว่ามันเป็นเพราะสถานการณ์ที่มันบีบคั้น หรือว่าเป็นเพราะอุดมการณ์ที่มันสุดโต่งของผู้ก่อการเอง หรือว่ามันเกี่ยวกันแน่คะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าแบบการทิ้งระเบิดของมหาอำนาจเนี่ยเออกลับกลายเป็นว่าไปช่วยให้กลุ่มปฏิวัติได้แนวร่วมเพิ่มซะงั้น เรามาเริ่มที่ภาพรวมของสถานการณ์ก่อนเลยนะคะ คือกัมพูชาเนี่ยพอได้เอกราชจากฝรั่งเศสปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็ดูเปราะบางอยู่แล้ว ยิ่งพอเข้าสู่ยุคสงครามเย็น นโยบายที่เจ้าสีนุท่านพยายามจะเดินสายกลางนะคะ แต่ว่าดันไปยอมให้เวียดนามเหนือใช้เส้นทางโฮจิมินห์ผ่านประเทศตัวเอง อันนี้ก็เลยสร้างความขัดแย้งภายในหนักเลยนะคะ โดยเฉพาะกับเอ่อฝ่ายทหารที่เป็นฝ่ายขวาจัด
ใช่ครับ แล้วสถานการณ์มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก พอสงครามเวียดนามมันขยายวงเข้ามา แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นปฏิบัติการทิ้งระเบิดลับ Operation Menu ของสหรัฐช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบสาม นะครับ
อ๋อค่ะ เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ อืม เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วล่ะมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
แซม เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู เอ่อ รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ คือถึงแม้ว่าเขาจะตั้งใจโจมตีฐานที่มั่นของเวียดนามเหนือนะ แต่ว่าผลกระทบมันมหาศาลเลย กับพลเรือนเขมรในชนบท มีคนตายเป็นแสนเลยนะครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ มันก็สร้างความแค้น และเขมรแดงก็เอ่อฉวยโอกาสนี้แหละ มาใช้โฆษณาชวนเชื่อ ปลุกระดมชาวบ้านได้อย่างดีเลย น่าสนใจนะครับว่าปฏิบัติการที่มุ่งเป้าไปที่ศัตรูรายหนึ่งเนี่ย กลับกลายเป็นเหมือนของขวัญชิ้นใหญ่ ที่ช่วยสร้างศัตรูอีกรายให้แข็งแกร่งขึ้น แบบว่าไม่น่าเชื่อเลย
กลายเป็นว่าไปช่วยเขมรแดงโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะเนี่ย แล้วพอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็มีรัฐประหารที่เอ่อว่ากันว่าอเมริกาหนุนหลังอยู่ ล้มเจ้าสีหนุไป แล้วก็ตั้งนายพลลอนนอขึ้นมาแทน ทีนี้ก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองเต็มตัวเลยสิคะ บ้านเมืองก็วุ่นวาย รัฐบาลใหม่ก็เหมือนจะคุมอะไรไม่ได้จริง
มันเป็นภาพของสงครามตัวแทนชัดเจนเลยครับตอนนั้น คือจีนก็หนุนเขมรแดงเต็มที่เลย เพื่อจะคานอำนาจกับเวียดนามที่โซเวียตหนุนอยู่ พอเขมรแดงยึดอำนาจได้ พอลพอตก็รีบไปปักกิ่งเลยนะครับ
ๆ อ๋อค่ะ
และที่มันเอ่อเหลือเชื่อไปกว่านั้นอีกก็คือแม้กระทั่งตอนที่เขมรแดงถูกเวียดนามโค่นล้มไปแล้วนะ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า พวกเขาก็ยังได้ที่นั่งใน ยู เอ็น ต่อไปอีกตั้งหลายปี
จริงเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะเกมการเมืองระหว่างประเทศล้วนๆเลยครับ ที่จีน สหรัฐอาเซียน ไม่ยอมรับรัฐบาลใหม่ที่เวียดนามตั้งขึ้นมา มันเหมือนกับว่าสถานการณ์โลกตอนนั้น มันเปิดทางให้โศกนาฏกรรมมันเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ
อืม ฟังดูสถานการณ์มันบีบคั้นจริง ๆ นะคะ แต่ว่ามันคงไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวแน่ๆ อะไรคือความคิดคือความเชื่อที่มันขับเคลื่อนให้คนกลุ่มหนึ่งทำเรื่องที่โหดร้ายขนาดนี้ได้ล่ะคะ อันนี้เราต้องย้อนไปดูที่อุดมการณ์ของเขาใช่ไหมคะ เหมือนว่าแกนนำนี่เขาไปเรียนที่ปารีสกันมา
ถูกต้องครับ กลุ่มปัญญาชนอย่างโพโพสเอียงซารี พวกนี้นี่แหละครับ ไปซึมซับแนวคิด เอ่อมาร์กซิสเลนินิส สตาลิน เหมา มาจากปารีสช่วงทศวรรษ ห้าสิบ แต่ที่มันอันตรายมาก ๆ ก็คือ การที่พวกเขากลับมาสร้างสูตรผสม อุดมการณ์ของตัวเองขึ้นมา เป็นส่วนผสมที่แบบว่าร้ายกาจมาก คือเอาลัทธิเหมาแบบสุดขั้วที่เน้นชาวนาเป็นใหญ่ต่อต้านปัญญาชน มาบวกกับลัทธิชาตินิยมเขมรแบบสุดโต่งที่เกลียดเวียดนาม เกลียดต่างชาติมากๆ แล้วก็ใส่ความเชื่อเรื่องสังคมยูโทเปียแบบเกษตรกรรมล้วนๆ ที่ต้องพึ่งตัวเอง ตัดขาดจากโลกภายนอกให้หมดเลย
โห ฟังดูเหมือนฝันร้ายเลยนะคะ กับแนวคิดปีที่ศูนย์หรือ Year Zero ที่เขาประกาศใช้หลังยึดพนมเปญได้ อันนี้คือแบบว่าล้างไพ่เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ลบล้างทุกอย่างเลย อพยพคนจากเมืองใหญ่ๆเนี่ยไปชนบทให้หมด ยกเลิกเงินตรา ยกเลิกตลาด ปิดโรงเรียน ปิดโรงพยาบาล
ปิดหมดเลย
เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล ทำลายศาสนา พระสงฆ์เนี่ยมรณภาพไปเยอะมาก ชาวจามมุสลิมก็ถูกฆ่า ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้อำนาจของอังกา หรือองค์การปฏิวัติ ที่มันไม่มีตัวตนชัดเจนนะ แต่มันสอดส่องควบคุมทุกอย่างเลย
แล้วใครคือศัตรูในสายตาของอังกาบ้างคะ มันกว้างแค่ไหน
กว้างมากครับ กว้างมากๆ ตั้งแต่คนใหม่ คือพวกคนเมืองที่ถือว่ามีความคิดแปดเปื้อนจากตะวันตก พวกปัญญาชนนี่แค่ใส่แว่นก็ถือว่ามีความผิดแล้วนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ชนกลุ่มน้อยอย่างเวียดนามจีนจามก็โดนหมด ผู้นำศาสนา แล้วสุดท้ายความหวาดระแวงมันก็ลามเข้าในพรรคเอง มีการกวาดล้างภายในกันเองตลอดเวลาเลยครับ ทุกคนต้องสวามีภักดีต่ออังกาเท่านั้น ใครคิดต่างคือศัตรู
มีสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย มีอุดมการณ์ที่มันสุดขั้ว แล้วอะไรคือเครื่องมือหรือกลไกที่ทำให้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันเกิดขึ้นได้จริง ในระดับที่มันโหดร้ายขนาดนั้นคะ
อย่างแรกที่สำคัญเลยนะครับ คือการลดทอนความเป็นมนุษย์ของเหยื่อ มีการใช้คำเรียกเหยื่อครับว่าเป็นเหมือนจุลินทรีย์ หรือวัชพืชที่ต้องถอนรากถอนโคนทิ้งไป
อือหือ
พอไม่มองว่าเขาเป็นคนเหมือนกันแล้วเนี่ย การฆ่ามันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังดูน่ากลัวมากๆเลยค่ะ แล้วที่เคยได้ยินเรื่องการใช้เด็กเป็นเครื่องมือล่ะคะ อันนั้นจริงไหมคะ
จริงครับ แล้วก็นั่นเป็นอีกกลไกที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดอย่างหนึ่งเลย คือการใช้สหายเด็ก เด็กๆ เนี่ยถูกพรากจากพ่อแม่ ถูกล้างสมองว่าอังกาคือพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา
โห
แล้วก็ถูกใช้เป็นสายลับ เป็นผู้คุม หรือแม้กระทั่งเป็นเพชฌฆาตที่ลงมืออย่างโหดเหี้ยม บางทีก็โหดกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปครับ
แล้วก็มีสถานที่อย่างคุกตวนสเลงหรือ เอส ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นั่นคืออะไรคะ
ครับ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย คือศูนย์กลางของการทรมานเลย เพื่อรีดเค้นคำสารภาพ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่กุขึ้นมาทั้งนั้นแหละครับ เพื่อจะส่งต่อข้อมูลให้ระบบราชการแห่งความหวาดระแวงของเขามันทำงานต่อไปได้ สุดท้ายเหยื่อก็จะถูกส่งไปกำจัดทิ้งที่ทุ่งสังหาร อย่างเช่นที่เจิงเอก ที่ซึ่งมีการฆ่าคนจำนวนมากอย่างเป็นระบบ แล้วก็โหดเหี้ยมมากๆ บางครั้งเขาใช้วิธีทุบตีเพื่อประหยัดกระสุนนะครับ
ฟังทั้งหมดแล้วมันคงไม่ใช่แค่สาเหตุใดสาเหตุหนึ่งจริง ๆ นะคะ
แน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่สถานการณ์ หรืออุดมการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเดี่ยวๆเลย แต่มันคือปฏิสัมพันธ์อันเลวร้าย ที่สองอย่างนี้มันเสริมแรงซึ่งกันและกัน สถานการณ์แวดล้อม ทั้งสงครามกลางเมือง ระเบิดความขัดแย้งต่างๆ เนี่ย มันเหมือนสร้างพื้นที่หรือเป็นผืนดินที่ความรุนแรงมันเติบโตได้ดี
ในขณะที่ตัวอุดมการณ์ปีที่ศูนย์ที่มันสุดโต่งมากๆนั้น ก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวหรือเป็นเมล็ดพันธุ์ของการทำลายล้างเลยนะคะ ส่วนกลไกต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งการลดทอนความเป็นมนุษย์ อังกาการใช้เด็กนั่นก็คือเครื่องจักรที่ทำให้เมล็ดพันธุ์ร้ายกาจนั้นมันงอกเงยขึ้นมา จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่พรากชีวิตผู้คนไปเกือบสองล้านคน
ครับผม สิ่งที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อกันก็คือว่า การที่เราพยายามทำความเข้าใจ ความเชื่อมโยงที่ซับซ้อน ระหว่างสภาวะเปราะบางกับอุดมการณ์สุดโต่งแบบเนี้ย มันจะช่วยให้เรามองเห็นสัญญาณอันตรายในโลกยุคปัจจุบัน ที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ข้อมูลข่าวสารปลอมได้ชัดเจนขึ้นบ้างไหม หรืออีกแง่มุมหนึ่งความจริงที่มันน่ากลัวมากๆว่า คนที่ลงมือก่อเหตุร้ายแรงจำนวนมากเนี่ย อาจจะเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไป ที่บังเอิญตกไปอยู่ในสถานการณ์และระบบที่มันบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ และความรับผิดชอบของแต่ละคนบ้างหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับ